เรื่องนี้ทำเอาแฟนๆใจสั่นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดหนุ่มท็อปทศพลนะคะ ออกรายการเซียนหรั่ง เพื่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่องเสือนะคะ แต่บอกเลยว่าโมเมนต์ในรายการไม่ใช่แค่การโปรโมทหนังนะคะ พอเรียกเสียงกรี๊ดฟิน และหัวเราะตามกันไปแบบเต็มๆเลยค่ะ โดยในรายการนะคะหนุ่มท็อปไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่นำพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์มาร่วมพูดคุยสร้างบรรยากาศสนุกสนาน แถมยังหยิบเอาทริปเดินป่าภูสอยดาวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ ใครไม่พูดถึง ใครไม่แซวก็อดไม่ไหวใช่ไหมล่ะคะท่านผู้ชมค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ได้ถามทันทีนะคะว่าไปเดินป่าเป็นยังไงบ้าง ท็อปก็ได้ตอบว่าดีครับพี่ภูสอยดาวสวยดีครับ พี่เวียหมายถึงภูสวยใช่ไหมท็อปบอกว่าภูครับใช่ภูสวย โอ้โห พูดไปพูดมานะคะ กลายเป็นช็อตเขินๆของท็อปไปแล้วค่ะ แฟนๆฟังแล้วก็ยิ้มตามแน่นอน ต่อด้วยเซียนหรั่งค่ะ แซวแบบเต็มๆเลย เพราะว่าได้แซวไว้ว่าผมสงสัยนิดนึงว่าเนินมรณะชอบเขานานหรือยัง บอกเลยค่ะว่าท็อปมีการเสียอาการค่ะ ยิ้มเขินแบบสุดๆ จนเวียต้องเข้ามาเสริมด้วยความฮาว่ามะนาวเริ่มบี้แล้วอ่ะบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้นะมีแต่ความสนุกสนานนะคะ ชงโบ๊ะบะกันไปกันมานะคะ จนแฟนคลับนะคะ ถึงกับอดคอมเมนต์กันไม่ได้เลย จะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังค่ะ พี่ท็อปปรับมุกเซียนหรั่งเก่งมากชอบอ่ะฮ่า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 อยากให้มาบ่อยๆ หรือคอมเมนต์นี้นะคะ พี่ท็อปพี่เวียคือหล่อสุภาพมาก พี่เวียพี่ท็อปน่ารัก พี่เวียน่ารักเกินก้อยดิบหรอ โอ้ยพ่อเอ๋ยพี่เวียกับเซียหรั่งอยากเห็นมานานแล้วเสียงสไตล์การขำเหมือนกันเป๊ะ พี่เวียคือน่ารักมาก เทปนี้พ่อท็อปฟอร์มดีนั่งเรียบร้อยมีสง่าราศีพ่อเวียสุขุมดูอบอุ่นเซียนหรั่งสนุกสนานเฮฮาดีค่ะ ขอชื่นชมทุกท่านค่ะ ดูรายการดีคลายเครียดมากๆค่ะ มาแล้วพี่เวียพี่ท็อปพี่น้องวิศวะ ไปดูหนังเสือมาแล้วสนุกมากใครยังไม่ดูห้ามพลาดเบาสมองดูได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ อยากให้ทุกคนไปดูเป็นหนังที่คุ้มค่าบัตร พี่ท็อปมารอบนี้เหมือนนอนมาเต็ม พี่เวียน่ารักตั้งใจฟังตลอด พ่อท็อปตลกเกินน่ารัก พี่เวียกับท็อปคือไม่รู้จะดูใครเลยเท่ชิป แขกรับเชิญแบบนี้ม่วนคักนะครับ ส่วนเขาเก่งรอบด้านอยู่แล้วมาร่วมกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ท็อปทศพลคือที่สุด ท่องคาถาล่าหมึกหอม อยากกินปลาหมึกทุกเมนูเลยครับ สุดยอดหัวเราะฮามากครับ เวียร์ ศุกลวัฒน์ท็อปทศพลหล่อมากครับ โอ้ยนอน love you อ่ะเอาเป็นว่านะคะบรรยากาศคลิปสนุกสนานทั้งความเท่ของเวียร์นะคะ และความน่ารักของพ่อท็อปแซวกันโบ๊ะบ้าทำเอาแฟนๆหัวเราะเขินตามไปด้วย ใครที่ยังไม่ดูคลิปเซียนหรั่ง EP ล่าสุดนะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ค่ะ และสำหรับคนที่ชอบความเท่ความสนุกและเคมีเข้ากันของพี่ท็อปกับพี่เวียร์นะคะ อย่าลืมเก็บตกต่อได้เลยกับภาพยนตร์เรื่องเสือ รับรองว่าทั้งแอคชั่นและความเท่ทำให้ทุกคนฟินแน่นอนค่ะ